สวัสดีจ้า กลับมาพบมาพ้อกับสมุนไพรอีกแล้วจ้า ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือว่านหางช้าง ว่านหางช้าง เพิ่นเป็นว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งเด้อจ้าที่น่าสนใจน่าหามาปลูกเนาะ นอกเหนือจากเพิ่นสิเป็นไม้ประดับที่สวยงามดอกเพิ่นงามงามคล้ายดอกกล้วยไม้เนาะจ้า เป็นลายพร้อม นอกจากจะเป็นไม้ประดับแล้วก็ยังเป็นว่านมงคลเพิ่นว่า เชื่อกันว่าปลูกว่าน ว่านหางช้างนี่เนาะจ้ะไว้ในบ้านเพิ่นว่าจะช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆเพิ่นว่าสิ่งอัปมงคลบ่ดีก็บ่ให้มากล้ำกรายภายในบ้าน หรือคนโบราณก็เชื่อกันว่าหากเอ่อผู้หญิงที่กำลังจะคลอดนี่เนาะจ้ะเอาไอ้ว่านหางช้างนี่มาพัดโบกบริเวณไอ้ท้องก็จะเฮ็ดให้คลอดบุตรง่ายเพิ่นว่า แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังนำมาแก้คุณไสยทั้งหมอทั้งไสยทั้งคุณไสยเพิ่นเนาะเพิ่นว่าเอามาแก้แก้คุณไสยใส่ดอกเพิ่นว่าที่เกิดจากการกระทำจากถูกทำคุณไสยเป็นประเภทผมเพิ่นว่าสำหรับประเภทเอ่อเกิดจากเนื้อก็ใส่เอ่อใบคุณไสยที่เกิดจากกระดูกก็ใส่เอ่อส่วนของลำต้นเพิ่นเพิ่นว่า อันนี้คือความเชื่อเอ่อของคนโบราณเด้อจ้ะ แต่มื้อนี้ก็จะนำสรรพคุณมาเล่าให้พี่น้องฟัง สรรพคุณเพิ่นก็มากมายหลายอย่างอยู่เด้อจ้ะ ใส่แก้โรคต่างๆ ดีนักแลเพิ่นว่าสำหรับรากหรือเหง้าของเพิ่นนี่ค่ะก็แก้อาการเจ็บคอ แก้ไอขับเสมหะ ช่วยบำบัดช่วยบำบัดต่อมทอนซิลอักเสบ รักษาไอ้โรคคางทูม แก้ท้องผูกอาหารบ่ย่อย หรืออาการท้องมานนี่ล่ะจ้ะ ส่วนใบของเพิ่นก็ใช้เป็นยาระบาย ยาระบายอุจจาระเพิ่นว่า ยาแก้กระดูกพิการประจำเดือนไม่ปกติมาบ่ปกตินี่ล่ะจ้ะ เอามาต้มรับประทานเด้อใบของเพิ่นจ้ะ ใบแล้วก็เนื้อในของลำต้นนี่ค่ะ เอามาเอามาต้มผสมกันเนาะดื่มให้แก้ ประจำเดือนมาบ่ปกติเพิ่นว่า แล้วก็ยังซอยรักษาฝี ตรงที่เต้านมที่มีบวมเป็นหนองเพิ่นว่าใส่เหงาของเพิ่นรักษาเด้อจ้ะ ผสมกับยาจีนมาบดร่วมกันแล้วก็มาทาจ้ะ สรรพคุณเพิ่นก็มีการมีดีในการบำรุงธาตุซอยให้เจริญอาหาร เนื้อในของเพิ่นจ้ะ นอกจากนั้นก็ ซอยเป็นยาแก้ไอหืดหอบได้นำจ้ะ สำหรับสรรพคุณต่างๆ ถ้าพี่น้องจะใส่ก็ ให้ปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณเด้อจ้ะ บ่ควรนำมาใส่เองโดยพลการ ทางช่องก็ นำมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้ไปศึกษาต่อยอด สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Nan Ubon ในเด้อจ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้ตลอดมาสวัสดีค่ะ